สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เดือนที่พลังดาวใหญ่เริ่มขยับทำให้ชีวิตของชาวตุลมีจังหวะน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ด้านการงาน เริ่มต้นเดือนนี้ ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง และโอกาสดีๆ ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภพกัมมะ หรือภพการงานของคุณโดยตรงค่ะ ส่งผลให้ชาวราศีตุลดูมีออร่าในสายงาน งานเด่นขึ้นแบบไม่ต้องพยายามมาก มีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่ ได้รับคำชื่นชม หรือแม้แต่มีคนมาชวนทำงานใหม่ๆ ที่ท้าทายกว่าเดิม แต่ดาวพฤหัสบดี แม้จะให้โชค ก็อาจพาศัตรูที่แอบชื่นชมเข้ามาด้วยนะคะ คนอิจฉามีแน่นอนค่ะ อย่าไปใส่ใจ ปล่อยให้ผลงานพูดแทนตัวคุณดีที่สุด บางคนอาจถึงขั้นมีคนจับตาดูทุกฝีมือ เหมือนเป็นเน็ตไอดอลประจำออฟฟิศไปเลยค่ะ คำแนะนำ เดือนนี้ควรใช้เวลาช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน เคลียร์งานที่ค้างให้เสร็จ หรือเตรียมแผนระยะยาว เพราะสิ่งที่เริ่มในเดือนนี้จะกลายเป็นฐานสำคัญของปีหน้าเลยค่ะ ด้านการเงิน การเงินของชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ สมดุลแบบตุลจริง ๆ ค่ะ คือมีเข้ามาก็มีออกไปพอๆกัน โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังของเดือน มีโอกาสได้เงินเล็กๆ น้อยๆ จากสิ่งที่ไม่คาดคิด เช่น ของที่ขายได้ หรือคนคืนหนี้แบบงงๆ แต่รับไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งถามเหตุผล เดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ แต่รายจ่ายก็แอบรออยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับบ้าน รถ หรือสุขภาพของคนในครอบครัว ดังนั้นอย่าชะล่าใจ แนะนำให้กันเงินสำรองไว้เล็กน้อยค่ะ ด้านความรัก คนมีคู่ เดือนนี้เน้นเรื่อง เงิน และการช่วยกันทำมาหากิน คู่ไหนกำลังวางแผนสร้างอนาคต จะได้คุยกันจริงจัง เรื่องรายได้ รายจ่าย หรือเก็บเงินซื้อของชิ้นใหญ่ด้วยกัน อาจมีบ้างที่พูดกันเรื่องเงินแล้วเสียงเริ่มดังขึ้น แต่สุดท้ายก็เข้าใจกันดี เพราะเป้าหมายคือความมั่นคงร่วมกัน คนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามาคุยค่ะ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือน แต่ต้องบอกเลยว่า เขาคนนี้อาจยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เหมือนเข้ามาทักเล่น ๆ แล้วก็หายไป เหมือนสัญญาณ Wi-Fi แถวบ้านค่ะ แต่ไม่ต้องห่วง เดือนนี้ยังเป็นจังหวะของการเรียนรู้คน มากกว่าเริ่มคบคน ใช้เวลานี้ดูให้แน่ชัดก่อนจะเปิดใจค่ะ บทสรุปภาพรวม โดยรวมแล้ว เดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวราศีตุลจะโดดเด่นเรื่องงาน มีแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และโชคทางการงาน ส่วนเรื่องเงินนั้นไหลเวียนดี แต่ยังไม่ถึงขั้นร่ำรวย ความรักยังอยู่ในจังหวะที่ต้องใช้เหตุผลนำอารมณ์ค่ะ ถ้าเปรียบชีวิตตุลตอนนี้ ก็เหมือนชั่งน้ำหนักทองคำต้องค่อยๆ ปรับจังหวะให้สมดุล แล้วทุกอย่างจะลงตัวเองค่ะ